สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับ All New Mu-X นะฮะ สองพันยี่สิบสอง เลยสำหรับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ยางรองเท้า หก ดี ฮะ ยางรองเท้า หก ดี ตัวใหม่ล่าสุดนะ เป็นดำแดงตัวนี้ฮะ ลูกค้าเลือกเป็นธีมดำแดงทั้งหมดเลยนะฮะ ก็มีกันลื่นนะครับตัวนี้ฮะ กันลื่นให้เป็นยางนะครับ มีกระเป๋าเก็บของเล็กๆ เหมือนแบบใส่โทรศัพท์มือถือได้อะไรเงี้ยฮะ เป็นสินค้าแบบปูเต็มเข้ารูปนะฮะ ถึงด้านบนเลยนะฮะ แล้วก็เก็บขอบนะฮะ ด้านล่างด้วยนะฮะ ยาวมาฮะ ยาวมา ยาวมาตอนที่สองนะครับ คนนั่งนะครับ แถวที่สองก็นี่ฮะ เก็บปูเต็มนะครับ ด้านนี้ก็ยังคงใส่เข้าไปด้านใต้เบาะคนขับด้วยนะฮะ อันนี้ยาวนะครับ ไปถึงด้านซ้ายมือเลยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูต่อแถวที่สามนะฮะ เดี๋ยวผมขอพับเบาะนิดนึงค่ะ นี่ทำหลายรายการด้วยนะฮะ พับเบาะไม่ได้สำหรับคนเดียว โอเคนะฮะ มาดูต่อนะครับ มาดูต่อแถวนี้ฮะ แถวสุดท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูแถวที่สามอีกทีนึงครับ สุดท้ายนะครับ ตัวนี้ฮะ ส่วนเบาะตัวนี้โดยปกติแล้ว ถ้าเราติดตั้งยาง จะติดตั้งหุ้มเบาะนะฮะ แบบนี้จะไม่สามารถแปะ แปะในส่วนนี้ได้นะครับ พอหุ้มเป็นหนังไปแล้ว แต่ถ้าโดยปกตินะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นกำมะหยี่นะครับ สำหรับตัวท็อปนะครับจะเป็นกำมะหยี่อยู่แล้วฮะ เราสามารถที่จะใช้ยางรองเท้า หก ดี แบบนี้ฮะ แปะเข้าไปนะครับ ในส่วนของด้านหลังแถวที่สอง และด้านหลังแถวที่สามนะครับ แปะเต็มแปะครบเลยนะฮะ โอเค นี่ฮะ แถวที่สองนะครับ ดำแดงนะครับ เดี๋ยวจะให้พับเบาะซะหน่อยฮะ นี่ฮะ พับเบาะแล้วครับ ปึ๊บ นี่ฮะ ที่น้าบอก อันนี้คือแถวที่สามนะครับ แถวที่สามสำหรับคนนั่งตอนที่สามนะครับ จะเหยียบตรงนี้ แล้วก็มีเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะ เว้าหลบในส่วนของตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ทุกจุดแบบนี้ฮะ มาดูต่อด้านหน้าซ้ายกันหน่อยฮะ ด้านหน้าซ้ายฝั่งคนนั่งนะฮะ ผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นดำแดง มีกระเป๋าเก็บให้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ฮะ แบบนี้เลยนะฮะ ที่เสียบโทรศัพท์ได้ เสียบของเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ ลากยาวมาถึงด้านข้าง เก็บงานให้เรียบร้อยนะฮะ สำหรับใครนะฮะ ที่ใช้ All New นะครับ Mu-X ตัวนี้อยู่นะครับ สนใจที่จะติดตั้งยางรองเท้า หก ดี นะ ปูเต็มคัน เข้ารูปแบบนี้นะฮะ สามารถสอบถามเพิ่มเติม Inbox ได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ